สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Self Less เป็นหนังปี สองพันสิบห้า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนรวยสามารถมีชีวิตเป็นอมตะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่เดเมียน มหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยจากการทำธุรกิจ และในตอนกลางวันเขาก็ได้มาทานข้าวกับมาร์ติน เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวที่เขามี ซึ่งข่าวที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรง ก็ได้มาร่วมโต๊ะกับพวกเขาด้วย เพื่อจะคุยเรื่องการก่อสร้างที่มีมูลค่าหลายสิบล้านเหรียญ ก่อนที่เดเมียนจะตักเตือนข่าว ถึงเรื่องที่เขาชอบทำตัวอวดฉลาดและคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นๆ ซึ่งมาร์ตินก็เห็นด้วย เพราะในแวดวงธุรกิจจำเป็นต้องมีมารยาททางสังคม ทำให้ข่าวที่ได้ยินรู้สึกไม่พอใจและลุกขึ้นมาต่อว่าเดเมียน ไอ้แก่เอ๋ย อีกปีเดียวแกก็ตายใครจะไปสนใจวะ ซึ่งเดเมียนก็บอกว่าเขาอยู่ได้อีกไม่ถึงหกเดือนต่างหาก เพราะมะเร็งที่เป็นอยู่มันลุกลามไปจนทั่วร่างกาย มาร์ตินเลยกล่าวแสดงความเสียใจ แต่เดเมียนก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะตอนที่นายสูญเสียลูกชายมันน่าเศร้ากว่าตั้งเยอะ ก่อนที่เด็กเสิร์ฟจะนำอาหารมาวางบนโต๊ะ ซึ่งภายในจานนั้นมันก็มีถั่วที่เดเมียนแพ้ใส่มาด้วย มาร์ตินเลยจะเรียกให้เด็กเสิร์ฟไปเปลี่ยนมาใหม่ แต่เดเมียนก็บอกว่าเขาจะตายอยู่แล้วจะสนใจเรื่องแพ้ถั่วไปทำไม ก็เป็นอารมณ์ขันเล็กๆของชายชราทั้งสองคน และก่อนที่จะแยกจากกัน เดเมียนก็ถามว่าแกเคยได้ยินเรื่องการลอกคราบบ้างไหม ซึ่งมาร์ตินที่ไม่รู้อะไรเลย ก็ถามว่ามันคืออะไร แต่เดเมียนก็ไม่ยอมอธิบาย และขอตัวกลับไปทำงานต่อ ระหว่างทางเขาก็พยายามจะโทรหาลูกสาว เพื่อที่จะบอกเรื่องที่ตัวเองเป็นมะเร็ง แต่เธอก็ไม่เคยรับสายเขาเลยสักครั้ง เดเมียนเลยเดินทางไปยังบริษัทฟินิกซ์เพื่อจะพูดคุยกับดอกเตอร์ออลไบรท์เกี่ยวกับเรื่องการลอกคราบแล้วมันก็คือวิธีที่จะทำให้มนุษย์เป็นอมตะ โดยการใช้ร่างกายเทียมที่สร้างขึ้นมาจากห้องแลบมาสลับเอาจิตวิญญาณของร่างที่เสื่อมสภาพมาใส่เข้าไป ซึ่งราคาที่ต้องจ่ายนั้นมันก็สูงถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญหรือประมาณ เก้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียว แต่เดเมียนก็ดูไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริง และขอลองกลับไปคิดดูก่อน จากนั้นเขาก็มาหาลูกสาวที่ทำงาน เมื่อได้เจอกัน เขากลับไม่กล้าบอกเรื่องที่เขาเป็นมะเร็ง แล้วเอาเช็คเงินสดมามอบให้แทน แต่เธอก็ไม่ยอมรับแล้วบอกว่าที่ผ่านมาพอได้ใช้เงินแก้ปัญหามาโดยตลอด ทั้งสองจึงเริ่มมีปากเสียงใส่กัน และเป็นเดเมียนที่เดินหนีไป ซึ่งในเวลาต่อมาขณะที่เขากำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการลอกคราบ อาการเจ็บปวดของเขาก็กำเริบขึ้นมาจนเขาหมดสติไป และเมื่อฟื้นขึ้นก็รู้ตัวแล้วว่า เวลาของเขามันเหลือน้อยเต็มที และการลอกคราบก็คงจะเป็นแค่ความหวังเดียวที่เหลืออยู่ เขาจึงติดต่อไปหาดอกเตอร์ออไบแล้วบอกว่าตนเองพร้อมแล้ว ดอกเตอร์ได้บอกข้อตกลงต่างๆนั่นคือ หนึ่ง ถ้าการลอกคราบเสร็จสมบูรณ์ เดเมียนจะต้องกลายเป็นคนใหม่แล้วห้ามบอกเรื่องนี้กับใครโดยเด็ดขาด สอง เขาจะต้องทำให้คนอื่นๆคิดว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว และก่อนที่จะลงมือเดเมียนก็ได้มาที่สุสานเพื่อนำกล่องบางอย่างมาฝังดินเอาไว้ แล้วจากนั้นเขาก็มาทานอาหารมื้อสุดท้ายกลับมาตินเพื่อนรัก และหลังจากที่เดเมียนได้กินกาแฟแก้วที่มียาพิษเข้าไป หัวใจของเขาก็หยุดเต้นและแน่นิ่งไป มาร์ตินจึงรีบเรียกรถพยาบาล และส่งเขาไปทำการรักษาซึ่งทีมแพทย์พวกนั้นก็เป็นคนของดอกเตอร์ออไบนั่นเอง และก่อนที่จะเริ่มการลอกคราบ ด็อกเตอร์ก็ได้ตรวจสอบร่างกายโดยละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีโลหะปะปนอยู่ เพราะมันจะทำให้กระบวนการลอกคราบไม่สำเร็จ จนเมื่อแน่ใจเดเมียนก็ถูกส่งเข้าเครื่องย้ายอนุภาค แล้วมันก็ใช้เวลาแค่เพียงชั่วอึดใจ เขาตื่นขึ้นอีกครั้งและถามว่ามันไม่สำเร็จใช่ไหม แต่คำตอบนั้นมันก็อยู่ตรงหน้าเมื่อเดเมียนได้เห็นร่างของตัวเองที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ด็อกเตอร์ออไบก็ยังไม่สามารถปล่อยให้เขากลับไปใช้ชีวิตได้ เพราะต้องรอดูผลข้างเคียงอย่างใกล้ชิด ซึ่งเดเมียนนั้นก็กำลังนั่งดูข่าวการเสียชีวิตของตัวเอง และนึกเป็นห่วงลูกสาวขึ้นมา แต่ด็อกเตอร์ก็บอกว่าตอนนี้คุณเป็นคนใหม่แล้ว จงลืมอดีตไปซะ เดเมียนจึงเริ่มทำกายภาพบำบัดเพื่อจะได้ใช้ร่างกายอย่างเต็มที่ จนเวลาที่ผ่านไปวันแล้ววันเล่า เดเมียนก็พึงพอใจกับผลลัพธ์เป็นอย่างมาก เพราะเขาได้กลับมาเป็นวัยรุ่นที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง แถมยังไม่แพ้ถั่วอีกต่างหาก เว้นแต่อาการเห็นภาพหลอนที่มักจะมารบกวนเขาอยู่เป็นประจำ ดอกเตอร์ออไบเลยอธิบายว่ามันคือผลข้างเคียงที่เขาพูดถึง เพราะสมองของมนุษย์นั้นมันมีความซับซ้อนและยากที่จะเลียนแบบได้ มันจึงไม่แปลกอะไรที่อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้น และวิธีแก้ไขนั้นก็คือยาเม็ดสีส้มที่เขาต้องกินต่อเนื่องเป็นเวลาหนึ่งปี และอาการดังกล่าวก็จะค่อยๆหายไปจนกลายเป็นปกติในที่สุด หลายเดือนต่อมา เดเมียนก็พร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิต ด็อกเตอร์จึงได้มอบบัตรประชาชนและเอกสารทุกอย่าง รวมทั้งบ้านและรถยนต์ที่เตรียมมาไว้สำหรับชีวิตใหม่ ไม่นานนักเดเมียนก็ได้รู้จักกับแอนทอนชายผิวดำที่เล่นบาสด้วยกันทุกวัน และเมื่อตกดึกเขาก็มักจะไปเที่ยวตามสถานบันเทิง เพื่อทำในสิ่งที่ร่างกายเก่าไม่สามารถตอบสนองได้ จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปนานหลายเดือน และเรียกได้ว่าตอนนี้เดเมียนได้ทำทุกสิ่งที่เขาต้องการแล้ว แต่ในเวลาที่ต้องอยู่คนเดียว เขาก็อดคิดถึงลูกสาวไม่ได้ และแอบโทรไปหาเธออยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ขอแค่ได้ยินเสียงและรู้ว่าเธอยังสบายดีก็พอ ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เดเมียนลืมกินยา อาการภาพหลอนพวกนั้น จึงได้ตามมาเล่นงานเขา ทั้งสงคราม แทงน้ำลูกฟักทอง ผู้หญิงและเด็กสาว ที่ดูเหมือนเป็นความจริงแต่ก็เอามาปะติดปะต่ออะไรไม่ได้ เดเมียนจึงเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับดอกเตอร์ออไบแต่เขาก็อธิบายว่ามันเป็นเพราะคุณคิดถึงลูกสาวสมองเลยสั่งให้เห็นภาพที่จินตนาการขึ้นมา และที่สำคัญเขาต้องกินยาเพื่อให้อาการเหล่านี้มันหายไป ซึ่งเดเมียนก็ทำตามคำแนะนำทุกอย่าง แต่เขาก็หยุดคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ และไปค้นหาภาพแทงน้ำที่เป็นรูปฟักทองจากในอินเทอร์เน็ต จนในที่สุดเขาก็หามันเจอ และตัดสินใจว่าจะเดินทางไปยังที่นั่นเพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้คิดไปเองคนเดียว แต่ก่อนจะไปเดเมียนก็ได้มาที่สุสานเพื่อเอาของที่เขาฝังดินขึ้นมา และภายในนั้นก็มีทั้งบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดที่เขาได้โอนเงินส่วนตัวใส่เข้าไปก่อนจะลอกคราบ และมันก็มากพอที่จะทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีได้อีกครั้ง และจากนั้นเดเมียนก็เริ่มออกเดินทาง โดยจุดหมายปลายทางนั้นก็อยู่ในย่านชนบทที่แสนจะห่างไกล และใกล้ๆกับถังน้ำมันนั้นก็มีบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ เดเมียนจึงลองเคาะประตูอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา เขาได้ตัดสินใจเข้าไปข้างในและเดินสำรวจดูรอบๆ จนได้พบกับรูปภาพครอบครัวที่มีผู้หญิงและเด็กในภาพหลอน ที่สำคัญไปกว่านั้น มันกลับมีร่างกายเทียมของเขาที่อยู่ในรูปนั้นด้วย ก่อนที่ผู้หญิงในภาพจะปรากฏตัวขึ้น และเมื่อเธอได้เห็นเข้ากับเดเมียนก็ถึงกับร้องไห้ออกมา เพราะเขาคือสามีของเธอที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีที่แล้ว และทันใดนั้นเองเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น แล้วเป็นคนจากบริษัทฟินิกซ์ที่บุกเข้ามาจับพวกเขาเอาไว้ ซึ่งแอนทอนก็เป็นหนึ่งในพวกของมันด้วยเช่นกัน และความจริงก็คือมันไม่มีร่างเทียมที่ถูกสร้างขึ้นมาจากห้องแลบแต่เป็นร่างของมนุษย์ที่ตั้งใจจะขายมัน เพื่อนำเงินมารักษาลูกสาวที่ป่วยหนัก เดเมียนจึงมีอยู่สองทางเลือกนั่นคือ หนึ่ง เขาจะถูกทำลายไปพร้อมกับหลักฐานทั้งหมด หรือ สอง ให้ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น และคนของฟีนิกซ์จะจัดการกับผู้หญิงและเด็กให้เหมือนกับเป็นอุบัติเหตุ เดเมียนที่ได้รู้ความจริงก็ถึงกับรับไม่ได้ และขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะกินยาเม็ดสีส้ม ก่อนที่เขาจะเห็นเข้ากับรถที่ถูกเผา และตัดสินใจต่อสู้เพื่อความถูกต้อง โดยเดเมียนได้จัดการกับแอนทอนและคนของมันอย่างง่ายดาย โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทำมันได้ยังไง ซึ่งภายหลังเขาก็ได้รู้ว่าเธอชื่อว่าแมตตี้ และเป็นภรรยาของเจ้าของบ้านที่มีชื่อว่ามาร์ค อดีตทหารที่รบในสงคราม เดเมียนที่ไม่รู้จะอธิบายความจริงยังไงเลยโกหกว่าเขากำลังถูกคนของรัฐบาลตามล่า และบอกให้เธอรีบไปรับลูกสาวที่โรงเรียน และวินาทีที่ลูกได้เห็นหน้าพ่ออีกครั้ง เธอก็วิ่งเข้ามากอดด้วยความดีใจ ซึ่งเดเมียนก็ต้องตีเนียนว่าตนเองคือมาร์ค แล้วพาทั้งคู่หนีไปซ่อนตัวอยู่ที่โรงแรม แมตตี้เลยขอให้เขาเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่เดเมียนก็ไม่ยอมปริปากพูดอะไรเลย และขออยู่คนเดียวสักพัก โดยเขาได้พยายามค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับการลอกคราบ จนได้เจอกับดรฟรานซิสที่เป็นคนคิดค้นทฤษฎีพวกนี้ขึ้นมา และเมื่อสืบให้ลึกลงไปก็ได้พบกับดรออไบที่ตอนนั้นเขายังเป็นแค่นักศึกษาแพทย์ และอาจจะถูกฟรานซิสสิงร่างอยู่ตอนนี้ก็เป็นได้ และก่อนที่จะรู้อะไรไปมากกว่านี้อาการเห็นภาพหลอนก็ได้เล่นงานเขาอย่างหนัก เนื่องจากยาได้หล่นหายขณะที่หลบหนี และเมื่อได้สติขึ้นมา เดเมียนก็บอกว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว และจะเดินทางไปยังนิวออร์ลีนก็พูดคุยกับแซนด้าภรรยาของฟรานซิสเผื่อว่าเธอจะช่วยอะไรได้ แต่มันกลับไม่มีประโยชน์อะไร เพราะแซนด้าในวัย แปดสิบ เธอได้ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ เดเมียนเลยหลอกให้เธอโทรไปเรียกสามีให้มาหาเป็นการด่วน และไม่นานนัก ดรฟรานซิสในร่างของดรออไบก็มาถึง เดเมียนได้สั่งให้ด็อกเตอร์พูดความจริงทั้งหมดออกมา และทำให้เราได้รู้ว่ายาเม็ดสีส้มนั้นจะช่วยกดตัวตนของเจ้าของร่างเอาไว้ และถ้าเรากินมันครบหนึ่งปีเจ้าของร่างก็จะหายไปตลอดกาล แต่ในทางกลับกันถ้าเขาไม่ยอมกินยาเลยเจ้าของร่างก็จะกลับมาแทนที่ และเป็นคุณที่จะต้องหายไปตลอดกาล เดเมียนที่ได้ยินแบบนั้นก็อึ้งไปสักพัก ก่อนที่เขาจะสั่งให้ด็อกเตอร์ไปเอายาเม็ดสีส้มที่แลบด้วยกัน แต่ในขณะที่กำลังจะเดินออกไป อาการเห็นภาพหลอนก็ได้กำเริบขึ้น จนเขาพลาดถูกลูกน้องของด็อกเตอร์จับเอาไว้ แต่โชคก็เข้าข้างเพราะแมตตี้ได้มาตามหาเขาพอดี ทำให้เดเมียนไหวตัวทัน และจัดการกับพวกลูกสมุนได้ในที่สุด ซึ่งเขาก็สังเกตเห็นว่าหนึ่งในพวกมันที่สวมสร้อยที่ดูคุ้นเคย และนั่นก็คือแอนทอนที่ลอกคราบมานั่นเอง เดเมียนจึงได้แย่งยาสีส้มมาจากเขาและรีบพาทั้งสองคนหนีไป ซึ่งแมตตี้ที่ได้ยินพวกเขาคุยกันเธอก็ถามว่าตกลงแล้วเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ ทำให้เดเมียนต้องเล่าความจริงทั้งหมดออกมา แล้วมันก็เป็นเรื่องยากเกินกว่าที่เธอจะทำใจรับได้ แมตตี้เลยขอแยกทางกันแค่เพียงเท่านี้ แต่เดเมียนก็บอกว่าห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาด เพราะคนของบริษัทฟินิกซ์กำลังตามล่าพวกเราทั้งสามคน และเขาก็มีแผนที่จะไปขอความช่วยเหลือจากที่พึ่งสุดท้าย ซึ่งก็คือมาร์ตินเพื่อนสนิทของเขานั่นเอง แต่ไม่ว่ายังไงมาร์ตินก็ไม่ยอมเชื่อว่าคนที่อยู่ตรงหน้านี้คือเดเมียน จนกระทั่งเขาได้เล่าความลับที่มีแค่พวกเขาเท่านั้นที่รู้ มาร์ตินจึงยอมเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงและให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ซึ่งเครื่องบินที่เดเมียนร้องขอนั้นก็ต้องใช้เวลาเติมน้ำมัน และเตรียมความพร้อมเป็นเวลาอย่างน้อยสองชั่วโมง เดเมียนจึงมีเวลามาสอนลูกสาวว่ายน้ำ เพราะตอนที่มาร์กยังมีชีวิตเขาได้สัญญากับเธอเอาไว้ แล้วหลังจากที่ขึ้นมาจากสระแมตตี้ก็ได้ขอกอดเขาสักครั้ง เพราะเธอคิดถึงมาร์คสามีของเธอเหลือเกิน ถึงแม้จะรู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าจะไม่ใช่ก็ตาม และจากนั้นเธอก็ถามว่าตัวตนจริงๆของเดเมียนคือใคร แต่เขาก็ไม่ยอมบอกและถามกลับว่าหลังจบเรื่องนี้เธอจะพาลูกไปอยู่ที่ไหน แมตตี้เลยบอกว่าเธอกับสามีเคยฝันว่าจะไปอยู่บนเกาะด้วยกัน ก่อนที่พวกเขาจะรู้สึกว่าลูกสาวเงียบหายไปนานผิดปกติ แล้วเมื่อออกไปตามหาก็ได้พบว่าลูกกำลังเล่นอยู่กับเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือลูกชายของมาร์ตินที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง เดเมียนเลยมาบอกความจริงว่ามันไม่มีร่างเทียมอะไรทั้งนั้น แต่มันคือมนุษย์ที่พวกมันเอามาจากไหนก็ไม่รู้ ทำให้มาร์ตินถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว และสารภาพว่าที่จริงแล้วเครื่องบินไม่ได้กำลังเติมน้ำมัน แต่เขากำลังถ่วงเวลาให้กับคนพวกนั้นต่างหาก ด้วยความรู้สึกผิดมาร์ตินเลยบอกให้ไปเจอกันที่ร้านอาหาร โดยเขาจะพาแมตตี้และลูกหนีไปอีกทางหนึ่ง ส่วนเดเมียนก็จะล่อให้พวกนั้นตามเขาไป และทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ เดเมียนได้จัดการกับแอนทอนเป็นครั้งที่สามแล้วมารออยู่ที่จุดนัดพบ ส่วนมาร์ตินขณะที่กำลังหนีอยู่นั้น จู่ๆแมตตี้ก็เกิดรู้สึกไม่ไว้ใจขึ้นมา เธอเลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่แถวๆนั้น และถูกจับตัวไปได้ในที่สุด มาร์ตินจึงรีบมาหาเดเมียนแล้วบอกว่าทั้งสองคนถูกจับไปแล้ว และเมื่อได้พูดคุยกันมาร์ตินก็ยอมรับอีกว่าเขาเป็นคนส่งนามบัตรของบริษัทฟินิกซ์ให้เอง เพราะอยากจะตอบแทนที่เดเมียนเป็นเพื่อนที่ดีมาโดยตลอด แต่เขาไม่รู้ว่ามันจะลงเลยเช่นนี้ ซึ่งเดเมียนก็ไม่ได้โกรธอะไร เพราะเขาเป็นคนตัดสินใจทำมันเอง และทันใดนั้น อาการเห็นภาพหลอนก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง มาร์ตินจึงได้มอบยาเม็ดสีส้มให้แล้วบอกว่าเขาได้ส่งมันไปวิเคราะห์ จนสามารถสร้างมันเองได้ เพราะพวกบริษัทฟินิกซ์ชอบมากดขี่เขาในตอนที่ไปขอยาให้กับลูกชาย แล้วต่อไปนี้เดเมียนก็จะมียากินจนกว่าการเห็นภาพหลอนจะหายไป แต่เดเมียนก็ปฏิเสธเพราะเขาจะอดยาเพื่อให้ความทรงจำของมาร์กกลับคืนมา จะได้รู้ว่าห้องแลบจริงๆของพวกมันซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ และเป็นเวลากว่า สิบสอง ชั่วโมงที่แสนจะทรมาน จนในที่สุดเดเมียนก็ได้รู้ว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน เขาจึงบุกเข้าไปอย่างไม่เกรงกลัว และสามารถผ่านเข้าไปได้จนน่าแปลกใจ โดยที่ไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้มันคือกับดักที่ด็อกเตอร์วางเอาไว้ เขาได้ถูกขังอยู่ในห้องย้ายอนุภาคที่ติดตั้งด้วยกระจกกันกระสุนอย่างดี และด็อกเตอร์ก็บอกว่าร่างของแมตตี้มีคนจองเอาไว้แล้ว ส่วนร่างของลูกสาวก็ขายได้ราคาเช่นกัน และร่างของนายมันก็ดีเกินกว่าที่จะทำลายทิ้ง เขาเลยสั่งให้ลูกน้องวางยาสลบใส่เดเมียน และย้ายแอนทอนใส่เข้าไปในนั้นแทน จนเมื่อการลอกคราบเสร็จสมบูรณ์ แอนทอนก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับร่างกายใหม่ และสั่งให้ลูกน้องทั้งหมดตามเข้ามาที่ห้องด้านหลัง และเมื่อได้โอกาสแอนทอนก็จัดการพวกเดียวกันเองจนหมด ซึ่งที่จริงแล้วเขายังเป็นเดเมียนคนเดิม เพียงแต่อมกระสุนที่เป็นโลหะเอาไว้ในปาก เลยทำให้การลอกคราบล้มเหลว และหลังพูดจบเขาก็ใช้ปืนพ่นไฟมาเผาก็จบการกระสุนจนละลาย และจัดการกับด็อกเตอร์ได้ในที่สุด ซึ่งหลังจากที่หนีออกมาได้เดเมียนก็มอบทุกอย่างให้กับแมตตี้ แล้วบอกให้เธอนั่งเรือไปยังที่แห่งหนึ่ง ส่วนเขาก็ได้เดินทางมาหาลูกสาวที่ทำงาน แล้วบอกว่าตนเองเป็นเพื่อนร่วมงานของเดเมียนที่นำจดหมายมามอบให้ และข้อความในนั้นก็ทำให้เธอยิ้มออกมา เพราะเดเมียนได้เขียนทุกสิ่งที่อยากจะพูดกับเธอมาโดยตลอด หลายอาทิตย์ต่อมา เขาก็ตื่นขึ้นด้วยความมึนงง และที่โน้ตบุ๊กก็มีคลิปของตัวเขาเอง เดเมียนได้หยุดใช้ยาเป็นเวลาหลายวัน แล้วต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการเห็นภาพหลอน เพื่อจะให้มาร์คได้กลับมาในร่างของตัวเอง พร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง และบอกให้มาร์คนั่งเรือไปยังเกาะแห่งหนึ่ง เพราะความสุขกำลังรอเขาอยู่ที่นั่น ซึ่งเมื่อมาร์คไปถึงก็ได้พบกับครอบครัวของเขาอีกครั้ง และเกาะแห่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เดเมียนตั้งใจจะมอบให้ก่อนที่เขาจะหายไปตลอดกาล และหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือบริษัทฟินิกซ์ได้อ้างว่าตนเองสามารถสร้างชีวิตที่เป็นอมตะได้ โดยจะใช้วิธีลอกคราบย้ายคนใส่เข้าไปในร่างเทียม ซึ่งที่จริงแล้วมันก็คือร่างของมนุษย์ที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแต่อย่างใด เดเมียนที่รับไม่ได้จึงเริ่มสืบหาความจริง และคืนชีวิตให้กับเจ้าของร่าง แม้ว่าเขาจะต้องเป็นฝ่ายที่จากไปก็ตาม หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ หกจุดห้า คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ